นายกเศรษฐาเนี่ยเขาอยู่เมืองนอกเขาใส่ผ้าพันคอเขาผ้าขาวม้าแต่วันนี้เขาใส่เป็นเสื้อเลยจ้าอ่ะ
ใช่ครับผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า เสื้อผ้าขาวม้าเลยใช่ไหมฮะ
ได้ จะชมชมนายกขนาดไหนไปดูได้ในเว็บไซต์ไทยโพสต์นะคะแล้วพูดถึงนายกแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าภารกิจตอนเช้านะคะก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีการเข้าร่วมประชุมเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินนะคะ
ครับ
แล้วหลักใหญ่ใจความที่สำคัญคือเขาไปเหน็บแบงค์ชาติค่ะเรื่องของการไม่ลดดอกเบี้ยอีกแล้วนะคะแล้วก็ชี้ปัญหาหนี้สินของข้าราชการเนี่ยเป็นสารตั้งต้นเลยความหายนะของประเทศค่ะขณะที่ที่ปรึกษานะคะคุณวิชัยห่วงเศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำค่ะหลังเงินเฟ้อติดลบห้าเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เป็นประธานการแถลงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้สินเงินกู้แก่บุคลากรภาครัฐหรือหนี้ข้าราชการเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
โดยมีบุคลากรจากส่วนราชการราชการและวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐ มารายงานความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินเงินกู้นะครับ ของบุคลากรอาทิกองทัพทุกเหล่าทัพ ตำรวจหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข รวมถึงตัวแทนจากธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยครับ โดยคุณเศรษฐาระบุนะครับว่าส่วนตัวเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบปัญหาเยอะแบบเดียวกับข้าราชการอีกหลายแสนคน ซึ่งข้าราชการเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติ แต่ยังมีหนี้สินที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ดอกเบี้ย ถือเป็นสารตั้งต้นหายนะของประเทศ เลยต้องขอใช้คำนี้ครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่เพียงมีเงินไม่พอใช้นะ แต่ทำให้ราชการเหล่านี้ฮะหันไปพึ่งสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด เพื่อทำให้จิตใจดีขึ้น สบายใจขึ้น ถือเป็นความเข้าใจผิด หรือไปทุจริตประพฤติมิชอบ เป็นสารตั้งต้นที่ไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นการรวมตัวกันในวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายก็ดีไม่ว่าจะเป็นการออกจากราชการมีเงินใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสินเชื่อพิเศษลดดอกเบี้ยซึ่งตนเข้าใจว่าหลายหน่วยงานค่ะหวังเรื่องของการปันผลหรือผลกำไรแม้ว่าบางชาตินะคะจะไม่ลดแต่หน่วยงานก็ช่วยกันลดก็ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าข้าราชการในหน่วยงานนั้นนั้นๆนะคะก็ต้องขอบคุณเช่นเดียวกันด้วยนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าเข้าใจในแต่ละหน่วยงานที่มีเป้าหมายของตัวเองต้องเฉือนเนื้อนะเพื่อลดกำไรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากพร้อมก็ฝากข้อคิดค่ะต้องการให้หน่วยงานสหกรณ์เข้ามาร่วมโครงการนี้ให้มากขึ้นและขอให้ทำงานหนักขึ้นค่ะเชื้อเชิญเข้ามาอยู่ในระบบให้มากขึ้นด้วยทุกวันนี้นะคะหนี้สินเหล่านี้ไม่ได้ลดลงเลยแต่เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้มีขีดจำกัดในการทำงานพอสมควรเพราะเป็นผู้บริหารระดับสูงจึงต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาจึงขอให้ทะเยอทะยานมากขึ้นพยายามช่วยเหลือประชาชนให้มากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เชื่อว่าผู้นำเหล่าทัพมีความใกล้ชิดและก็เข้าใจความลำบากของประชาชนอยู่แล้วไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายกเศรษฐาโดยเฉพาะเรื่องของ
แบงค์ชาติ
หายนะด้วยค่ะ
ครับ
สินภาครัฐเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คืออยากให้ลดดอกเบี้ยค่ะ ตรงนี้ท่านนายกอยากจะ
ผมว่าผมว่าทุกคนก็ก็ฟังอยู่นะครับคำที่คำที่ใช้ที่ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพเจ้าที่ระดับสูงรัฐบาลนะครับทุกคนพูดเรื่องเรื่องลดดอกเบี้ยหมดเพราะถ้าลดดอกเบี้ยมันก็ลดมันมันก็มันก็ลดรายจ่ายส่วนหนึ่ง นะครับก็อยากก็ก็อย่างที่บอกครับถ้าแบงค์ชาติไม่ลดอย่างน้อยก็ยังดีที่ หน่วยงานเหล่านี้มีจิตใต้สำนึกที่ดีที่มีการลดดอกเบี้ยนะครับผมเองผมก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับเพราะการทำงานอย่างนี้มันต้องทำด้วยใจจริงๆเพราะว่า ผมเชื่อว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เห็นความลำบากของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับไม่ว่าเป็นภาระหนี้สินหรืออะไรอย่างหนึ่งแล้วพวกนี้อย่างนี้ผมแถลงไปที่ประชุมมาว่า มันเป็นสารตั้งต้นของของความหายนะของประเทศด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ก็ ก็ช่วยกันไปก่อนตอนนี้นะครับ
ครับด้านของคุณพิชัยนริกพันธ์นะครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็มีการกล่าวถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับโดยบอกว่าเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังคงติดลบที่ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นการติดลบเป็นเดือนที่ห้าติดต่อกันส่วนทางกับเงินเฟ้อในสหรัฐที่กลับเพิ่มขึ้นถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อในประเทศจีนก็กลับมาเป็นบวกแล้วนะครับซึ่งเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทั้งสหรัฐและก็ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงขยายตัวได้ดีครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐคงไม่ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นตามที่คาดการณ์กันไว้แต่ในส่วนของเศรษฐกิจไทยเองกลับดูแย่ลงหลายสำนักเริ่มลดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นหรืออาจจะแย่กว่านี้หากทุกหน่วยงานไม่เร่งร่วมมือช่วยกันแก้ไขนะครับก็บอกในภาวะเศรษฐกิจที่ทำท่าจะแย่ลงเนี่ยและหนี้สินแนวโน้มหนี้เสียที่มีแนวโน้มมากขึ้นจึงเสนอว่าจำเป็นที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับจะต้องเร่งลดดอกเบี้ยนโยบายลงและลดช่องว่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากได้แล้วครับเหมือนที่เลขาธิการของสภาพัฒน์เนี่ยเสนอไว้ครับเพราะว่าค่าเงินบาทยังแข็งค่าและเงินสำรองระหว่างประเทศของไทยเนี่ยก็ยังคงมีจำนวนสูงมากทีเดียวครับโดยมองว่าการลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับควบกับการควบคู่ไปกับการลดช่องว่างนะครับหรือสเปซระหว่างเงินกู้และเงินฝากครับที่ประเทศไทยมีช่วงห่างสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ประเทศอื่นๆในอาเซียนอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจะทำให้ช่วยลดภาระของประชาชนได้และส่งสัญญาณให้เห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับทั้งนี้การลดดอกเบี้ยนโยบายจะทำให้ค่าเงินบาทนะฮะอ่อนค่าลงซึ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของการส่งออกได้เพิ่มขึ้นรวมถึงส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยมากขึ้นด้วยครับนี่คือมุมมองที่ปรึกษานายกนะครับ